ตำนานของช่างตีเหล็ก ตอนที่ 1439 ให้เสียงภาคไทยโดย แขนกลคนพิการ ติ้ง เขากำลังประจักษ์กับความแน่วแน่ที่ไม่สั่นคลอน เป็นความเชื่อที่ไม่เคยถูกทำลาย แม้ผู้คนมากมายจะแนะนำให้ทำสิ่งอื่นด้วยความหวังดี หรือแม้กระทั่งในยามที่ถูกเย้ยหยันว่าเป็นไอ้งั่งเพียงแค่คนหนึ่ง ในบางครั้งความแน่วแน่เช่นนี้ก็เป็นยาพิษ อริยะผู้ถูกพิษกัดกร่อน ค่อยๆขยับเข้าใกล้ปากหุบเหวไปทีละนิด ฟ้าเหนือฟ้า ผลงานในฐานะอริยดาบของคอเกลห่างไกลจากความคาดหวังของผู้คนค่อนข้างมาก ในช่วงที่มีพัฒนาการสูงที่สุด ตัวเขาเอาแต่หมกตัวอยู่ในกระท่อมของคิรินัทแถมยังหันหลังให้กับวิชาดาบไร้เทียมทานของอริยดาบที่ได้มาครอบครองอย่างยากลำบาก หลังจากนั้นตลอด1 ปีให้หลัง เขาเอาแต่ต่อสู้กับยังบันแห่งอาณาจักรคายา และตายไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างไร้เหตุผล ไม่ได้สอดคล้องไปกับหลักสามัญสำนึกเลยสักนิด คนที่รู้ถึงกิจวัตรในระยะหลังของคอเกลต่างก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเข้าใจว่าชายคนนี้เป็นบ้าไปแล้ว ทว่าถึงเวลาอันควรแล้วที่ทุกคนจะต้องได้ตระหนัก ความอดทนอันยาวนานของคอเกลไม่ได้สูญเปล่า ฟ้าเหนือฟ้ายังคงเป็นฟ้าเหนือฟ้าไม่ได้แปลเปลี่ยน การตัดสินใจของคอเกลด้วยความสำเร็จเพียงชั่วคราว ถือว่าเป็นการกระทำอันแสนโง่เขลาอย่างยิ่ง อ๋อไม่ใช่ทุกคน การที่ตัดสินคอเกลด้วยความสำเร็จเพียงชั่วคราวของเขานั้น ถือเป็นการกระทำที่แสนโง่เขลาของคนที่คิดเช่นนั้น ติ้ง ท้ายที่สุด ความแน่วแน่ของอริยะยังคงไม่แปลเปลี่ยน เขาละทิ้งความคลางแคลงที่เคยมีต่อดาบของตัวเอง และใช้สิ่งนั้นฟาดฟันศัตรูเพื่อพิสูจน์ว่าตนเหมาะสมกับตำแหน่งอริยดาบ วิชาดาบไร้เทียมทานที่ถูกเพิกเฉยมาเป็นระยะเวลานาน สีหน้าคอเกลค่อนข้างซับซ้อนขณะที่เผชิญหน้าไปกับมัน ข้อความโลกที่กำลังแสดงขึ้นอย่างต่อเนื่อง คอเกลย่อมสังเกตเห็นว่ามหากาพย์ของกิจกำลังบรรยายถึงตน เฮ้ย น่าอายชิบ เป็นความจริงที่เราเคยเข้าใกล้กับหุบเหวลึก แต่ว่าการถูกเปิดเผยต่อหน้าคนทั้งโลกนี่มันก็ออกจะ กริดเห็นใจคอเกลที่กำลังหน้าแดงด้วยความกระอักกระอ่วน อันที่จริงนี่ไม่ใช่สิ่งที่กริดจะต้องนึกเสียใจ มหากาพย์ไม่เพียงแต่จะบรรยายถึงประสบการณ์ตรงที่กริดพบเจอมากับตัวเอง แต่ยังเล่าไปถึงอารมณ์และความรู้สึกในขณะนั้นด้วย และยิ่งถ้าเป็นคำบรรยายที่เกี่ยวกับคนอื่นแล้วก็ ข้อมูลที่กริดไม่เคยรู้มาก่อน ก็มักจะถูกเอ่ยถึง สำหรับกริดแล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของระบบเกม สรุปโดยสั้นกริดไม่รู้มาก่อนว่าคอเกลต้องทุกข์ทรมานจนเกือบจะตกลงไปในปากหุบเหวมาแล้ว เนื้อหาทั้งหมดของมหากาพย์ไม่ได้เกิดมาจากความตั้งใจของกริดเลย ติ้ง เขาบรรลุสัจธรรมบางข้อผ่านประสบการณ์ของอริยะ เขาตระหนักถึงความจริงที่ว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่จำเป็นต้องสืบทอดต่อกันมาเสมอไป เขาได้เรียนรู้ว่าการเป็นตัวของตัวเองคือสิ่งที่สำคัญ อริยะได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสิ่งที่คนรอบข้างคิดและเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดมาตลอดแท้จริงแล้วยังมีสิ่งที่ดีกว่านั้นอยู่ เขาเรียนรู้และยอมรับในความแน่วแน่ที่ไม่สั่นคลอนของอริยะ เทพโอเวอร์เกียร์กิจจบการเขียนมหากาพย์บทที่ 12โชคดีที่จบเร็วนะเนี่ยกฤษคลายความกังวลในใจ จากประสบการณ์ของตัวเขานั้น อดีตและความคิดในส่วนลึกของจิตใจมักจะถูกเปิดเผยผ่านมหากาพย์บ่อยครั้ง ส่งผลทำให้กฤษค่อนข้างลำบากใจกับมหากาพย์ ที่กล่าวถึงคอเกลอยู่ เป็นห่วงกลัวว่าแฟนจะเสียความรู้สึกเยอะนะทุกคน ผลลัพธ์อาจจะมีทั้งการเสียมารยาทต่อคอเกล หรืออาจจะเป็นการเปิดเผยความรู้สึกที่ไม่ควรของตนออกไป ยกตัวอย่างอย่างเช่น วลีเรียนรู้จากอริยะ เหตุการณ์จะแย่ลงทันที ถ้าระบบเขียนเอาไว้ว่าใฝ่ฝันจะเป็นเหมือนกับอริยะ จริงอยู่ที่กฤษใฝ่ฝันจะเป็นแบบคอเกลมาโดยตลอด เขาไม่เคยปิดบังในเรื่องนี้ แต่ว่าด้วยสถานะในปัจจุบันแล้ว การสารภาพออกไปให้กับทั้งโลกได้รู้ นั่นดูออกจะค่อนข้างน่าอายไม่น้อย ติ้ง มหากาพย์บทที่ 12 เสร็จสมบูรณ์ ของรางวัลในการเขียนมหากาพย์ ระดับตัวตนของท่านเพิ่มขึ้น1ขั้น พลังชีวิตสูงสุดเพิ่มขึ้น 5% มีโอกาสสะท้อนกลับอาการผิดปกติ ความน่าจะเป็นของการแสดงสถานะผิดปกติมีอยู่แล้วในสมญานามกษัตริย์องค์แรกของคุณ ระดับตัวตนที่เพิ่มขึ้นจะช่วยลดหย่อนเงื่อนไขการสะท้อนกลับของอาการผิดปกติจากฉายากษัตริย์คนแรก ท่านได้รับทักษะติดตัว ความแน่วแน่ที่ไม่สั่นคลอน ทักษะความแน่วแน่ที่ไม่สั่นคลอน ประเภทติดตัว ยิ่งเผชิญหน้ากับสถานการณ์ยากลำบากเพียงใด ท่านก็จะยิ่งเชื่อในพลังของตัวเองมากเท่านั้น ทุกครั้งที่ทักษะติดระยะหน่วง ค่าสถานะหนึ่งชนิดจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ระบบจะสุ่มเพิ่มค่าสถานะแบบชั่วคราว โดยระยะเวลาที่เพิ่มขึ้นจะแปรผันโดยตรงกับระยะหน่วงของทักษะ เจ๋ง การใช้ทักษะออกไปจะทำให้ตัวละครอ่อนแอลง ยิ่งมีทักษะติดระยะหน่วงมากแค่ไหน ตัวละครก็ยิ่งอ่อนแอและสูญเสียความสามารถในการต่อสู้ไปมากเท่านั้น ความแน่วแน่ที่ไม่สั่นคลอนอย่างนั้นเหรอ ความแน่วแน่ที่ไม่สั่นคลอน สิ่งนั้นจะช่วยบรรเทาความอ่อนแอในช่วงเวลาดังกล่าวได้ในระดับหนึ่ง แม้สถานะที่ไม่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้ อาจจะต้องถูกสุ่มให้เพิ่มขึ้นมาจำพวกความน่าหลงไหล อำนาจทางการเมือง หรือว่าความชำนาญมือ แต่ว่ากริดก็มีทักษะให้ได้เลือกใช้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นคนที่ดวงบัดซบแค่ไหน แต่กริดก็เชื่อว่าจะต้องมีสักครั้งนั่นแหละ ที่จะสุ่มได้ค่าสถานะที่มีประโยชน์ในการต่อสู้ และอันที่จริง ค่าความชำนาญมือก็นับว่าไม่เลว อย่างน้อยก็ช่วยให้เราควบคุมดาบไร้รูปได้ดีขึ้น กริดตื่นจากภวังค์ที่ครุ่นคิดอยู่ นั่นเป็นเพราะทุกครั้งที่คอเกลกวัดแกว่งดาบเสือขาว พายุดาบที่เกิดขึ้นจะทำลายพื้นน้ำแข็งรอบๆตัวให้แตกละเอียด เขาเปลี่ยนไปแล้ว คอเกลที่เรียนวิชาดาบไร้เทียมทาน กลายเป็นอริยดาบที่สมบูรณ์แบบในทุกมิติ เขาจะแข็งแกร่งขึ้นขนาดไหนกัน กริดกลืนน้ำลายเหนียวด้วยความคาดหวัง ส่วนคอแก้วที่เพิ่งตรวจสอบสภาพปัจจุบันจนเสร็จ เริ่มตั้งท่าเชิงดาบรูปแบบใหม่โดยไม่ได้กล่าวคำใด หลังจากเฝ้ามองดูความเปลี่ยนแปลงสักพัก มีเปิดปากพูดด้วยความสนใจ น่าทึ่งมาก ทั้งที่คอแก้วคือผู้เรียนวิชาดาบไร้เทียมทาน แต่เทพโอเวอร์เกียร์กลับแข็งแกร่งขึ้นในเวลาเดียวกันกันเหรอ ไอ้เจ้านี่มันยังจะรอให้พวกเราเข้าไปพร้อมกันอีกงั้นเหรอ ทุกคนก็เขาเป็นคู่กันอะผมบอกแล้ว number one ก็คือคอเกลทุกคนกริดมันจะคู่กับใครไม่ได้นอกจากคอเกลกริดขมวดคิ้ว 8 วินาที นั่นคือเวลาที่กริดใช้ในการเขียนมหากาพย์และเวลาที่คอเกลเรียนทักษะเทคนิคลับใหม่ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่แสนสั้น แต่ว่าสำหรับมีมันสามารถตวัดดาบและสร้างสายฟ้าได้หลายสิบเส้น แต่ทว่ามีไม่ได้โจมตีเข้ามาเลย แต่ก็ไม่ได้เอาแต่เพียงแค่ยืนมองเท่านั้น มีอพยพพวกพ้องที่ได้รับบาดเจ็บพลางฟื้นฟูแขนของตนที่เคยขาดไป ในทางกลับกันแล้วกริดยังคงแขนขาดไปหนึ่งข้าง การจะฟื้นฟูแขนให้กลับมาตามเดิมต้องทำตามเงื่อนไขที่มีของระบบอย่างเคร่งครัด และแทบจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้ในระหว่างที่อยู่ในการต่อสู้ แบบนี้แย่แน่ๆ พวกตนแข็งแกร่งขึ้น แต่ว่าสถานการณ์ภาพรวมนั้นก็นับว่าแย่ลง ภาวะที่เคยถ่วงแข้งขามีอย่างบันทั้งสามในปัจจุบันมันปลอดภัย และไม่ได้เป็นภาระให้กับมีอีกต่อไป หรือกล่าวอีกนัยหนึ่ง หลังจากนี้เป็นต้นไป มีจะน่ากลัวยิ่งกว่าเก่า ในทางกลับกันแล้วกริดเสียแขนไปหนึ่งข้าง อย่าว่าแต่การวัดระดับฝีมือเลย หากว่าสู้กันในสภาพแบบนี้ ผลลัพธ์คงจะลงเอยด้วยการตายอย่างเปล่าประโยชน์เหมือนกับหมาข้างถนน ขอเกล ไม่ว่าฉันจะมองมุมไหน คนที่ต้องหนีไปก็ควรเป็นนายมากกว่านะ เฮ้ย เรื่องนี้ยังไม่จบอีกงั้นเหรอ ความแน่วแน่ที่ไม่สั่นคลอนกับผีน่ะสิ ไอ้หมอนี่มันก็เป็นแค่พวกหัวร้านสุดโต่งแค่นั้น เออ แล้วตายเลย อันที่จริงกริดค่อนข้างซาบซึ้งใจ หากว่าต้องต่อสู้กับมีตามลำพัง เขาคงจะตายก่อนจะได้ทดสอบฝีมือของตัวเองในทิศทางที่ดูเหมาะสม แต่ถ้าเกิดว่ามีคอเกลคอยสนับสนุนแล้ว กริดก็จะมีช่องว่างให้ได้พักหายใจมากขึ้น รวมถึงทดสอบในสิ่งที่ยากจะทำในสถานการณ์ตามปกติ เป็นทั้งเพื่อนและคู่แข่งสินะ มีเฝ้ามองกริดและคอเกล นับตั้งแต่พวกพ้องยังบันหลบหนีไปได้สำเร็จ มีก็ไม่มีเหตุผลให้ต้องรีบร้อน ไว้อยากยุติการต่อสู้ในตอนไหน ตัวมันค่อยเชือดกริดและคอเกลทิ้งอย่างง่ายดายก็เท่านั้น สำหรับปัจจุบันมีต้องการจะเฝ้ามองสถานการณ์ที่น่าสนใจไปอีกสักพัก กริดคือเทพ ในด้านของจิตใจ แน่นอนว่ายังคงว่าความเป็นมนุษย์อาจจะยังหลงเหลือ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นกัน ว่ากริดได้รับการยกย่องและกราบไหว้บูชาจากมนุษย์เป็นจำนวนมาก แต่ทว่าลำพังมนุษย์เพียงคนเดียวกลับทำให้เทพตระหนักถึงบางสิ่งและพัฒนาฝีมือขึ้นมาทันที มีเพิ่งจะประจักษ์ด้วยตาตัวเองเมื่อครู่ น่ายินดีจริงๆ มีฉีกยิ้มกว้าง เหตุใดตัวมันถึงไม่ลบบาดแผลที่เกิดจากมุลเลอร์และกริดกัน คำตอบเพื่อไม่ให้หลงลืมช่วงเวลาที่เคยเจ็บปวด หากได้เห็นแผลเป็นใดบนล่าง มีก็จะนึกถึงการต่อสู้ดังกล่าวอยู่เสมอ มันเข้าใจว่านี่เป็นวิธีที่จะทำให้แข็งแกร่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ตัวของมีก็ไม่ค่อยจะมั่นใจสักเท่าไหร่ มันไม่เคยเห็นเทพของจริงของอาณาจักรวาล ได้แต่ตระหนักและเรียนรู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นพิเศษ ราวกับเป็นการพิสูจน์ว่าเทพคือตัวตนที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ทำยังไง ตนถึงจะกลายเป็นเทพได้บ้าง ต้องเย่อหยิ่งแบบพวกนั้นงั้นเหรอ หรือว่าต้องยึดมั่นในหลักการที่ผิดมาโดยตลอด นี่คือปัญหาที่มีคิดไม่ตกมาเป็นเวลานาน แต่ว่าในตอนนี้ความกังวลดังกล่าวเริ่มบรรเทาลง มนุษย์ผู้กลายเป็นเทพ ทันทีที่มีเห็นว่าเทพโอเวอร์เกียร์กริดเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างจากคอเกล มีก็ได้ข้อสรุปทันที ว่าหลักการที่ตนเชื่อมาโดยตลอดไม่ใช่สิ่งที่ผิดแต่อย่างใด ว่ากันตามตรงแล้ว มีค่อนข้างนับถือกริด กริดกำลังเดินไปบนเส้นทางที่มีปรารถนา จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่มีต้องการที่จะเลียนแบบ แต่ทว่าตราบใดที่กริดยืนกรานจะปลดปล่อยสี่สัตว์อัปมงคล มีก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องต่อสู้อย่างสุดกำลัง ถ้าแม้กระทั่งผนึกของมังกรครามและเสือขาวถูกปลดปล่อย เกรงว่าอาณาจักรวาลจะสูญเสียพลังไปไม่ใช่น้อย ยังบันทั้งหมดยกเว้นมีจะสูญเสียพลังในการรับมือเทวทูตของแอสการ์ด หลังจากนั้นเหล่าทวยเทพแห่งอาณาจักรวาลก็จะสูญเสียกองกำลังสำหรับแก้แค้นสวรรค์ ตัวมีนั้นไม่ได้สนใจการแก้แค้นของเหล่าทวยเทพ ใจจริงตัวมันไม่ต้องการจะทำสงครามที่พรากชีวิตพวกพ้อง แต่ว่ามีก็ไม่อาจจะขัดเจตนารมณ์ของฮานึนได้ นั่นเป็นชะตากรรมของทุกสรรพชีวิตที่ถูกฮานึนสร้างขึ้นมา วิธีการเดียวที่จะรอดจากชะตากรรมดังกล่าว ก็คือการก้าวไปเป็นเทพที่ทัดเทียมกันกับฮานึน แน่นอน ถึงจะไม่มีเหตุผลไร้สาระแบบนั้น มีก็ยังคงยืนกรานที่จะเป็นเทพสงครามให้ได้ ปัจจุบันจิตใจของตัวมันกำลังกระปี้กระเป๋า มีฉีกยิ้มกว้างยิ่งกว่าเก่า ดาบในมือคอเกลที่ถูกตวัดไปมาบนแผ่นน้ำแข็ง มีความเร็วเพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อนอย่างเห็นได้ชัด มียกดาบหนักมังกรคลามเพื่อปัดป้องการโจมตี หลังจากนั้นก็หมุนเอวและถีบเข้าใส่ ฝ่าเท้ามีทะลุผ่านกำแพงน้ำแข็งที่เกิดมาจากการวาดดาบ หนักมังกรคลามก็คือดาบของมีนั่นแหละ เป้าหมายคือศูนย์รวมเส้นประสาทบริเวณช่องท้องของคอเกลที่กำลังเปิดกว้าง การโจมตีเข้าเป้าอย่างแม่นยำและสมบูรณ์แบบ มีเหวี่ยงดาบต่อทันทีพร้อมๆกับจินตนาการภาพของคอเกลถูกปลิดชีพ แต่ทว่าดาบของตัวมันไม่ได้ฟันเข้าใส่ลำคอคอเกล ดาบฟันโดนแต่เพียงแค่อากาศว่างเปล่า เนื่องจากอีกฝ่ายกระโดดหลบไปทางด้านหลังเรียบร้อย หลบทันได้ยังไงกัน เมื่อเห็นว่าคอเกลกำลังใช้ปลายดาบยันพื้น มีเกิดความรู้สึกทึ่งจับใจ ในช่องว่างสั้นๆแค่นั้น ไม่อยากจะเชื่อว่าเขาดึงดาบกลับได้ทันเวลา มีเคยเข้าใจว่ามีเพียงวิชาดาบของคอเกลเท่านั้นที่รวดเร็วขึ้นจากเดิม แต่ว่ามันคิดผิด เพราะตัวคอเกลเองก็ว่องไวขึ้นจากปกติเล็กน้อย ยิ่งกวัดแกว่ง ดาบของคอเกลก็ยิ่งสร้างภาพลวงตา ไม่ผิดไปจากที่คิด มันเป็นความเร็วที่น่าทึ่ง สำหรับมีการป้องกันหรือหลบหลีกยังคงเป็นเรื่องง่าย แต่ว่าการกะจังหวะสวนกลับนั้นยากขึ้นกว่าเดิมพอสมควร ทันใดนั้น ดาบหนักมังกรคลามฟันกวาดในลักษณะพัดคลี่ คมดาบแหวกผ่านช่องว่างและเล็งตรงไปยังหัวใจของคอเกล ทว่าดาบหนักมังกรคลามนั้นเกิดหักเหกลางทาง นั่นเป็นเพราะมันถูกดาบเสือขาวกระแทกด้วยน้ำหนักอันมหาศาล ไม่ใช่เพียงแค่ความเร็วเท่านั้น แต่ว่าพลังโจมตีก็เหมือนกับจะเพิ่มขึ้นมาเป็น2เท่า วิชาดาบแบบนี้ ทั้งรวดเร็วและทรงพลัง แถมยังรักษาสมดุลของการบุกและตั้งรับได้อย่างสมบูรณ์แบบ สิ่งนี้หมายถึงผู้ใช้วิชาสามารถควบคุมร่างกายได้อย่างไร้ที่ติ โดยไม่ได้ลดทอนความเร็วและพลังทำลาย นี่คือแก่นแท้ของวิชาดาบไร้เทียมทาน วิชาดาบที่มุลเลอร์เคยใช้ทำร้ายมีเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว แล้วก็ flashback ทุกคนขนตูดลุกตั้นอย่างวุบขึ้นมาเลย เมื่อเห็นภาพของบุลเลอร์ซ้อนทับลงไปบนตัวคอเกลแล้ว มีเริ่มเผยสีหน้าตื่นเต้น มันมีความสุขเมื่อจินตนาการว่าในสักวันคอเกลจะเติบโตขึ้นเป็นคู่ต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม ใช่แล้ว ในสักวัน แต่ไม่ใช่วันนี้ ข้อบกพร่อง ประการแรก คอเกลมีปัญหาเกี่ยวกับหลักการพื้นฐาน มีเคยประดาบกับมุลเลอร์อยู่หลายครั้ง เว้นแต่จะชำนาญวิชาดาบไร้เทียมทานยิ่งกว่ามุลเลอร์ ไม่อย่างนั้นแล้วคอเกลก็ทำได้เพียงเต้นระบำอยู่บนฝ่ามือของมี มีเห็นการเคลื่อนไหวล่วงหน้า และวิถีดาบของคอเกลได้อย่างทะลุปลุกโปร่ง ในขณะที่มันตั้งรับการสวนกลับด้วยม่านดาบ มีอ่านการเคลื่อนไหวถัดไปของคอเกลได้ในทันที เป็นท่าที่พุ่งตรงเข้ามาในตอนแรก ก่อนจะถึงเป้าหมาย ผู้ใช้งานจะถือดาบกลับด้านเพื่อสร้างทางเลือกที่ต่างกันถึง3วิถี วิชาดาบไร้เทียมทาน รูปแบบที่ 8 สะบั้นเสียน แต่ทุกวิถีจะมีบทสรุปเหมือนกัน นั่นก็คือเล็งไปที่คอ ตัวมันนั้นจำได้แม้กระทั่งชื่อของทักษะ หากมีไม่แยแสกลอุบายต่างๆ และคอยปกป้องลำคอเอาไว้เพียงอย่างเดียว การตอบโต้ก็นับว่าไม่ใช่เรื่องยาก หลังจากที่มั่นใจแล้ว มีซึ่งเคลื่อนไหวนำหน้าคอเกลไปหนึ่งก้าวพลันลืมตากว้างอย่างเบิกโพลง ดาบกรีดนภา นั่นก็เป็นเพราะคอเกลใช้วิชาดาบอื่นที่ไม่ใช่สะบั้นเสียน ขณะมีถูกแทงทีเผลอหลังจากที่คำนวณพลาด ห้วงมิติบนท้องฟ้าด้านหลังพลันถูกแยกออกเป็นสองเสี้ยว